เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ พี่เอวานำเสนอเมนูซาลาเปาทุเรียนนะคะ ซึ่งจะเป็นซาลาเปาไส้ครีมนะคะ เอาละค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาผสมในส่วนของเหลวกันก่อนนะคะ โดยจะมีน้ำตาลทรายนะคะ นมจืดค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จนน้ำตาลละลายค่ะ จากนั้นเติมยีสต์ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายนิดนึงค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาผสมในส่วนของแห้งค่ะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ผงฟูค่ะ แล้วก็ร่อนนะคะ จากนั้นก็เติมเกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็ผสมส่วนของแห้งและส่วนของเหลวเข้าด้วยกันนะคะ โดยเราจะทยอยเทส่วนของเหลวลงไปทีละนิดนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็นวดมือนะคะ เพื่อให้แป้งเข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็เติมน้ำมันพืชลงไปนะคะ นวดจนน้ำมันพืชเข้ากับแป้งนะคะ เข้ากับส่วนผสมของเราค่ะ จากนั้นก็พักแป้งไว้นะคะ สิบนาทีนะคะ โอเคค่ะ ผ่านไป สิบ นาทีนะคะ เราก็นำแป้งที่ได้มานวดค่ะ ซึ่งเราจะนวดประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ จากนั้นเราก็แบ่งแป้งออกเป็นสองก้อนนะคะ ซึ่งเราจะใส่สีเขียวกับสีเหลืองนะคะ ซึ่งสีเหลืองพี่จะใส่ไข่แดงไปหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็นวดให้ไข่แดงเข้ากับแป้งค่ะ เขาจะติดแผ่นรองนวดนิดนึงนะคะ พี่ ก็เลยย้ายมานวดในอ่างแทนค่ะ โอเคค่ะ เมื่อแป้งเข้ากันดีแล้วกับไข่นะคะ เราก็ ใช้ฝาปิดแล้วก็ พักแป้งไว้นะคะ สี่สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นสีเขียวนะคะ พี่จะเติมใบเตยลงไปนะคะ น้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ แล้วก็นวดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาชามผสมแล้วก็พักไว้ สี่สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบเวลานะคะ ก็นำแป้งมา ไล่ฟองอากาศสักนิดนึงค่ะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนของสีเขียวนะคะ เราจะคลึงเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็ใช้พิมพ์มากดเป็นวงกลมค่ะ สีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ต่อมาเราก็มาทำในส่วนของ สีเหลืองค่ะ เราก็จะนำมา นวดเพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ แล้วก็แบ่งแป้งออกเป็นก้อนกลมนะคะ ซึ่งพี่จะได้สิบก้อนค่ะ โอเคค่ะ เมื่อแบ่งแป้งแล้วนะคะ เราก็จะคลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ พักแป้งในส่วนนี้ไว้ก่อน สิบ นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาขึ้นรูปเป็นซาลาเปาทุเรียนกันค่ะ โดยเริ่มจากนะคะ นำสีเหลืองค่ะ มาคลึงให้ตรงกลางนูนๆนะคะ แล้วก็ตรงขอบบางค่ะ แล้วก็ใส่ไส้ไปนะคะ วันนี้พี่ใส่ไส้ครีมค่ะ จะเป็นฟิลลิ่งนะคะ ซื้อมาสำเร็จรูปค่ะ จะเป็นกลิ่นวานิลานะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็ขึ้นรูปตามคลิปเลยนะคะ นำสีเขียวมาแล้วก็คลึงให้เป็นแผ่นกลมบางๆนะคะ แล้วก็ ตัดผ่าครึ่งเลยค่ะ แต่ก็เหลือริมๆไว้นะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นรูปเป็น เปลือกทุเรียนค่ะ ต้องขออภัยนะคะ คลิปนี้ สีไม่ชัดเลยค่ะ สีเขียวก็ออกจางๆนะคะ สีเหลืองก็ออกจางๆ ถ้ามีโอกาสนะคะ คลิปหน้าพี่จะทำให้สีชัดเจนมากกว่านี้นะคะ แต่ก็ต้องเป็นสี สีผสมอาหารนะคะ โอเคค่ะ ขอทำให้เสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ พักแป้งไว้ สี่สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อแป้งครบเวลานะคะ เราก็ นำมานึ่งเลยค่ะ นึ่งด้วยน้ำเดือดจัดนะคะ เราจะนึ่ง สิบ นาทีค่ะ ผ่านไป สิบ นาทีมาดูผลงานของเรากันค่ะ เอาละค่ะ จากนั้นเราก็พักให้ซาลาเปาอุ่นๆนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ มาดูผลงานของเรากันค่ะ รูปทรงได้นะคะ แต่สีสันนี่ไม่ชัดค่ะ เอาละค่ะ ดูเนื้อขนมของเรากันค่ะ เขาจะนุ่มนะคะ รสชาติกลมกล่อมดีค่ะ แป้งออกมานุ่มมากค่ะ อร่อยลงตัวค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะท่านผู้ชม ไม่ยากเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ พี่เอวาก็ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอวาสตอรี่เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวานะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ